แล้วถ้าเกิดว่าฉันไม่เขียนล่ะ
ไม่ไป
ไม่เขียนไม่ไปอีก
ไม่ไป
เฮ้ยเขาจะไม่ไปว่ะ
ยังไงดีอะ
ถ้าไม่เขียนเขาจะไม่ไป
เดี๋ยวรอกูแป๊บนึง
ยังไงจะเขียนไม่เขียน
ขอเดชะ
เธอไม่ไม่ต้องเขียนก็ได้สัญญา
ไม่
ไม่ไปจริงอ่ะ
ไม่ไป
พระองค์ท่านเขียนเขียนไปเถอะ
ทำไม
เขียนเขียนไป
ยังไงดีจะให้เขียนเหรอ
ใช่เขียนเขียนไปก่อน
แล้วมันมีเหตุผลอะไรนะทำไมเราต้องยอมเขียนว่าเราไม่อยากแต่งงาน
เราก็หลอก
ถ้าเกิดว่ามีสัญญาเข้าใจไหมว่าถ้าหามาได้อะเราสอนสิงห์ต้องแต่งงานด้วยเลยและรูปร่างแบบนี้
รู้ได้มันดีเลยเจ๊แหละ
เอ๊ะ ขอเดชะฝ่าบาทครั้งนี้นะมันเป็นต่อเราเราเป็นรองมันถ้าเกิดว่าเราไม่เขียนอะไรจะต้องกลายเป็นไม้ตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องรอมันเขียนสัญญาก่อนหลังจากนั้นพอมันได้พานทองมาเราก็ฉีกสัญญามันทิ้งในฝ่าบาท
ไหนว่าไม่เที่ยวสิ
โอ้ยจำไม่ได้แล้ว ตอนพูดก็ไม่ฟัง
อ่ะงั้นเขียนก็เขียนไอ้เปียกเขียนเลยป่ะ
ไอเปียไปเขียนอะไร
ฟังที่เราพูดนะ
ไหมครับ
ข้าพเจ้าสอนสิงห์ได้ใช้นางสาวดำดงไปหาพานทองที่เขาสามร้อยยอดภายในสามวันถ้าหากว่าหามาได้เราสอนสิงห์จะยอมแต่งงานด้วยลงนามสอนสิงห์อันเอกก็
ไม่ได้
อ่ะ เจ็ดหนึ่งร้อยคูณร้อย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ได้มาส่งหวย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เขาเขียนไม่รู้เรื่องเอามึงอ่านที่
มึงก็อ่านดิ
อะไรอ่ะ
ทำอะไร
ประทับตา
รีบไปแล้วรีบมา
รู้จ้า
อย่างนี้สักครู่แล้วกัน
ไม่พูดเราจ้ะ